คิวอะไรร้อยร้อยสิบยัง
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแต่อย่างน้อยก็เหลือแค่สี่สิบกว่าคิวแล้ววะ อืม ปวดหลัง
มันเจ็บมานานแล้วค่ะเจ็บแบบเจ็บเหมือนโดนกดโดนทับแบบมันใช้ชีวิต
ไอ้เชี่ยปวดหลังมึงไม่นี่มึงไม่ไปหาหมอฮะใครปัจจุบันมาหากูเว้ย
หาแล้วค่ะ
เอามึงขัดสมาธิมึงเอาแมสออกนะ
หามาหลายปีแล้ว
อันนี้ มาด้วยกัน พนมมือนะหลับตาทำจิตเป็นสมาธิเข้าใจนะ เออหลับตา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 อิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสสโนมนังสุขังในโตนะโมพุทธายะทเวสสโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภูสะพุทธังพุทโธทเวสสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายะสังตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกุบารยะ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 เวสสะภูสะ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 กุบารยะกุบารยะกุบารยะเวสสะภูสะเวสสะภูสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกุบารยะบารยะออกมาออกมามึงออกมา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 เลยออกมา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 กุบารยะออกมากุบารยะออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมาที่อยู่ในกายที่สิงสู่เนี่ยที่ทำให้ปวดให้เจ็บออกมามึงออกมาออกมาออกมาเออออกมาซ่อนอยู่ตรงนั้นออกมามึงออกมาออกมามาจากไหนมึงออกมาออกมาออกมากุบารยะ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 ออกมา ออกมามึงกุบารยะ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 ออกมากุบารยะบารยะเวสะภุสะออกมาเวสะออกมามึงมาจากไหนมึงมาจากไหนว่ามามึงมาจากไหนฮะ มาจากไหน มึงมาจากไหน มึงจะไปเปล่า ใคร พูดมา มานี่ ร้องทำไม มึงมาจากไหนมึงมาเกาะเขาปวดหลังเนี่ย ฮะ ไป มาไงเนี่ยเฮ้ยมึงเคยทำแท้งเหรอวะ ฮะ ลูกมันหรือเปล่าเนี่ยหรือใครอ่ะมึงมาจากไหน มึงบอกมาดิ เออเอายังไง โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยสัตว์ร้องเป็นเด็กเลยไอ้เหี้ย ยังไง เอามึงมายังไง วอ เออ เอ้ย โอ้ยยี่ห้อหัก มึงมาจากไหน มึงจะไปไม่ไป กูถามมึงจะไปหรือเปล่ากูไป ไปเปล่า มึงไปไม่ไป ฮะ มึงจะไปไม่ไปฮะ มึงเป็นอะไรกับมัน ฮะ มึงมาจากทางไหนโอ้โหโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยวันนี้ฮะ เอาเอามึงยังไงอีห่าชอบเอาผีขึ้นมาตอนคืนพวกมึงเนี่ย เอายังไง จะไปไหมไปไม่ไปไปเกิดเปล่า ไปไหมไอ้ผี ไปไม่ไปหรือจะสู้ เอาไง อยากโดนตีไหมอยากโดนกระบองไหมฮะกูบาระจะบาระจะเอายังไง เออ มึงเป็นอะไรพูดมา โอ้ย ไอ้เหี้ยผัวมึงมานั่งใกล้ๆดิให้ใครถ่ายแทนดิ ถ่ายแทนดิมานี่ดิมึงใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงลูกมึงหรือเปล่าหรือใครวะไอ้เหี้ยอยู่เนี่ย
ไม่น่าใช่
มึงมานั่งฝั่งนี้ฝั่งขวา อ้ายมาจากไหนมึงถามที่เป็นใครวะมึงถามที่ใครวะ
เมื่อก่อนเขาเคยไปเหมือนเป็นหมอดูอะ
เออไง
เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้ว
แล้ว
ตอนที่เขาเรียนอะเขาเคยไปหมอดูอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเหมือนรับขันมาอะไรสักอย่าง ที่เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ
ไอ เออโอ้โห
จะมาจากตรงนั้น
แล้วกูจะไปรู้ได้ไงว่ามันเป็นใครวะเนี่ย มึงเป็นใครบอกมา ไม่งั้นมันก็โดนมีดกูสะกดเงี้ย มึงอยู่กับมันได้ยังไง มึงมาจากแห่งใด มึงว่ามามึงว่ามามึงมาจากที่ไหน มึงมาจากที่ไหน มึงมาจากที่ไหน มึงมาจากที่ไหนว่ามาสิมึงมาจากที่ไหน เออ
มาจากที่ไปรับขันมาหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ มึงเป็นอะไรกับมัน แล้วมึงมาอยู่ได้ยังไง สามเวสีผีข้างทางหรือไง ฮะมาแฝงมาใส่มาเกาะล่างหรือไงถ้าใช่กูจะได้ส่ง ฮะฮะ
เจ็บเจ็บ
เจ็บสิ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
มีดอาคมเนี่ยไม่เจ็บได้ไง มึงจะไปเปล่า
เจ็บโอ้ยเจ็บ
ไม่ไปมึงจะไปไหม
ไม่รู้
มึงจะไปจากร่างนี้เปล่าอีฮาดึกๆนี่มีอะไรแปลกๆเยอะไว้อีห่าเอ้ย เอาไง
โอ้ยเจ็บ
มึงก็มึงก็คุยกับกูให้รู้เรื่องสิ เอาไง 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 มึงเอายังไงฮะบอกมาดิ มึงเป็นอะไรกับมึงเป็นอะไรกับมันฮะ มึง มึงไม่รู้มาอยู่ทำไมมึงไปนะ มึงไปเปล่า มึงจะไปจากร่างเขาหรือเปล่า มึงกูถามก่อนมึงจะไปไม่ไปจะออกไม่ออกไม่ออกมึงเจ็บกว่านี้แน่นอนกูขี้เกียจคุยแล้ว เอาไง ออกเปล่า ออกไม่ออกอ่าไม่ออกมึงกูขอกูขอจัดแล้วกันไอสัตว์เอ้ยกูรำคาญแย่แล้วไอ้ห่าไอ้ผีเวรเอานี่นี่กลางคืนได้มึงจับตักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะสะปายตักกะทาวุธัง ตักกะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธังออกเปล่าสักขะหลุดไปสักขะทาวุธังอีหาสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเอาไงออกไม่ออก สักขะทาวุธังไปเลยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปไม่ไปอีผี เอายังไงมึงฮะอีหา ไปเปล่าฮะมึงโอ้ยสักขะทาวุธัง สักไปเปล่าสักขะทาวุธังหูดื้อไปเหมือนไม่ดื้อ สักขะทาวุธัง ก็ไปสิไอ้เหี้ยกูเล่นไม้อ่อนมึงก็ไม่ยอมเล่นไม้แข็งก็เจ็บ สักขะทาวุธังเวสะภุสะเอาไง ออกไม่ออก ออกเปล่า ออกเหอะออกเหอะ ไป อีหาสักขะทาวุธังเวสะภุสะไป สักขะทาวุธังเอาไม่เอาออกไม่ออกสักขะทาวุธัง โอ้ยเหี้ย เฮ้ย ยอมยัง ยอมเอาออกมา ออกมามึง เฮ้ย สักกะทาวุธังเวสะวุสะเวมึงคุยกับกูให้รู้เรื่องมึงเป็นใครแค่แหละมึงมาจากไหนอะกูยังไม่รู้เลย มึงตอบมา ฮะ ตอบมา ผัวคุยกับมันนี่มึงเป็นใครให้ใครถ่ายแทนนี่แล้วมึงคุยดิมันมาจากไหนอะถ่ายฝากลุงก็ถ่ายฝากลุงก็ถ่าย เอา มาจากไหนข่าวนี้มาจากไหน มึงจะมาจากมึงมาจากไหนถาม
มาเป็นใครครับ
มาจากไหน
มาจากไหน จะได้ไม่เจ็บ บอกมา
ก็ก็ทาวุธังโอ้ย
มาอยู่ได้ยังไง
ไอ้เหี้ยมันก็เจ็บปวดอย่างเงี้ย จะไปเปล่า
จะได้ไม่เจ็บไงบอกมาสิ
เหมือนเด็กเลยไอ้เหี้ย มึงถามที่เป็นเด็กหรือเปล่า
เป็นเด็กหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเด็กกูว่าแล้ว
มาจากไหน
เป็นเด็กมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เกี่ยวข้องอะไรกับร่างเปล่า ฮะเกี่ยวข้องอะไรกับร่างไหม เกี่ยวเลย
คุยกันให้รู้เรื่องนี่ไอ้เหี้ย
เป็นเด็กใช่ไหม
เออเด็กอะไรไอ้เหี้ยโดนตีอะไรนะเป็นไรถามดิ
เกี่ยวข้องอะไรกับร่างหรือเปล่า หรือเป็นสัมภเวสี ฮะ
ตอบตัว ถามดิ
ฮะตอบตอบมาสิจะได้ไม่เจ็บจะได้ไม่โดนตี เป็นอะไรกับร่างหรือเปล่า
เอาไม่เอาเอาไอ้ผีเด็กฮะ
ฮะเป็นอะไรกับร่างหรือเปล่า
มึงจะไปหรือเปล่า
เป็นญาติหรือเปล่า หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ถามไม่แน่
ใช่ไหม เป็นญาติใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยเด็ก
เป็นอะไร เป็นเป็นเป็นลูก เป็นหลาน ฮะพูดได้รู้เรื่องเร็ว
ใช่หลานไหม
ใช่หลานไหม
หลาน
หยุดร้องก่อนได้ไหม
หลานหลานมีหลานตายไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ทราบ
ใครวะ
ไม่น่ามี
มึงไม่รู้จักอะไรกับเมียมึงเลยเหรอไอ้เหี้ย
เพิ่งแต่งงานกันครับ
เพิ่งแต่งงานมึงคบกันกี่ปีแล้วแต่งงาน
ประมาณตอนนี้เพิ่งแต่งมาได้สามปีครับ
สามปีไม่รู้ที่อะไรกับเมียมึงเลย
แต่ว่าเขาที่เขาเป็นเนี่ยมันมันก่อนหน้านี้
เหรอ
ใช่
เอาไอ้สัตว์ไอ้เด็กเวรพูดมาดิ
เป็นใครจะได้ไม่เจ็บฮะ
เป็นเด็กใคร โอ้ยกูจะปวดหัวจริงเลย
ฮะเป็นใครจะได้ไม่เจ็บ อ่ะหยุดร้องก่อนเร็ว อาจารย์ได้ไม่ตีเร็ว
กูจะได้ไม่ตีมึงโอ้โห
อ่ะเร็ว
เดี๋ยวให้กินอมยิ้มเอา อ่ะไอ้สัตว์ให้กินน้ำแดง
ชื่ออะไรชื่ออะไร รู้ชื่อไหม ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรรู้ชื่อไหม บอกชื่อได้ไหม
เอาเอาแค่ลูกหรือหลานนะพยักหน้าแค่นั้นให้รู้กัน <laughs> แล้วถามชื่อจบ
เป็นลูกหรือเป็นหลานใช่ไหม
เออ ไม่ว่าใช่
ลูกเป็นหลาน
ไม่ไม่ลูกก็หลานอ่ะเออสอง
ไอ้เหี้ยนี่มันเจ็บเจ็บเอวเจ็บหลังเจ็บอะไรมาเกาะมันไม่ไปไหนอ่ะกูถึงกูไม่รู้มันเคยทำแท้งมาหรือเปล่าหรือว่ามันมีมันมีอะไรหรือเปล่าที่มันปิดไว้อ่ะ
เป็นเป็นลูกของร่างนี้เหรอ ใช่เปล่า
ไม่ไม่ถาม
เป็นลูกของร่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่บอกเลย ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงจิกหัวมึงแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ไม่กล้าบอกหัวมึง โอ้โหไอ้หอกหักกูตีลูกมันตั้งนานไอ้หอกหัก โอ้โหไอ้สัตว์เหมือนเด็กเลย
แล้ว
ตาย
อ่ะเหรอหยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อน
โอ้ยโอ้โอ้
อ่ะหยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อนอาจารย์ไม่ตีแล้ว
ย้ำคำถามเดิมอ่ะใช่ลูกไหมใช่ลูกไหมให้เขาตอบเออ
ใช่ลูกไหม ใช่ลูกใช่ไหม
ย้ำไปเรื่อยๆย้ำ
เป็นลูกใช่ไหม เป็นลูกใช่ไหม เป็นลูกใช่ไหมตอบเร็ว ใช่หรือเปล่าเป็นลูกใช่หรือเปล่า
โอเคตอบไอเด็กเวน
เป็นลูกร่างนี้ใช่ไหม
กลัวแม่โดนบ่นไงไม่กล้าตอบ
ใช่ไหมเป็นลูกร่างนี้ใช่ไหม เป็นลูกร่างนี้ใช่ไหม
ปวดนมไอ้เหี้ย
หรือเป็นหลาน เป็นอะไรเอ่ยเป็นลูกหรือเป็นหลาน เป็นลูกใช่ไหม
มึงลงเดินอย่างเดียวมึงรู้ป่ะ
ฮะ
มึงจะไปเกาะแม่มึงไอ้มึงจะไปเกาะแม่มึงเรื่องอะไรมึงเนี่ยที่แขนที่เอวที่บ่าเนี่ยเข้าใจไหมหนู รู้เปล่า ฮะ กู ลากเด็กมาตีเด็กอีกแล้วกูเอ้ยลากลากเด็กมาให้กูตีอีกมึง โอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์เหมือนเด็กเลย
อ่ะโอ
โอ้ยร้องดิโอ้ โอ้ดิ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 
ไม่ลูกก็หลานอ่ะสองอย่าง
โอ้ โอ้โอ้ไอ้สัตว์
ไม่ใช่อย่างอื่นหรอก
แม่
หยุดร้องหยุดร้องแล้ว
โอ้โหเอามึงเอาไปเลี้ยงด้วยไอ้สัตว์มึงอยากถ้ามึงกูรู้วิธีแล้วมึงหากุมารกุมารทองสังฆทานมาเนี่ย รอกูรับสิทธิ์ปั๊บเนี่ยกูเรียกวิญญาณเนี่ยลงมากุมารสังฆทานให้ เข้าใจป่ะเอาเปล่า มึงจะอยู่กุมารทองสังฆทานไหม เอาแล้วมึงจะอยู่ยังไงไอ้เหี้ยกูสายลงมาเนี่ยมึงจะอยู่มันไม่ได้มันเจ็บไอ้ห่า ดื้อจริงเอาไง
เอาไง อ่ะคุยกันให้รู้เรื่องเร็ว
มึงจะเอาแบบไหนไปเกิดเปล่า ไปเกิดนะเออก็จบแล้วอีห่าเอ้ยไปเกิดตั้งแต่แรกแล้วเออเหี้ย อย่าไปเกิดแล้วใช่ไหมเออเกิดนะอุ้ย เอ้ยกูกูตีตั้งนานกูฟาดเด็กตั้งนานโอ้โหไอ้สัตว์สะอื้นให้ ร้องไห้ร้องห่ม เฮ้ย กูโอ้ยมึงประคองมันขึ้นมาดิอีห่าเอ้ย มึง มาไอสัตว์ไปเกิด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 ไอเด็กเว้นมานี่มึงเอ้ย เออโอ้โหมึงมึงมึงหลบไปเลยเฮียมึงหลบไปเลยเอานี่ฝางด้วยเออไอหนู กูขอโทษไอเฮียกูตีไปแล้วมึงรู้เปล่า ไอเฮีย ไอเฮียกูตีไปแล้วนะบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะไปเกิดในภพภูมิที่ดีรู้ป่ะหลุดพ้นจากอีร่างนี้ไปซะนะกูไม่รู้มึงเป็นใครกับมันนะไอ้เหี้ยแม่มึงไม่ไปบอกหรือหลานอะไรกูไม่รู้นะ เอาบุญไปแล้วกันนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์พนมมือไอ้เด็กเวรที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยเข้าใจไหมหนูนะ ถ้าเกิดพญายมหรือใครก็ถามเนี่ยว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้กูกับพญายมราชเข้าใจป่ะ ถูกไหมหนู ไปเกิดนะจะมียักษ์มารับไปนะมึงหลับตาซะนะไปซะนะหลุดออกมาจากร่างนี้นะมารับไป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 มารับไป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 ค่อยมารับไปรับรับไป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 อีหอกหักเลยรับไป ไปกับเขาไปเลย ไปไป ไป ไปเลยเฮ้ยโอ้ไป เฮ้ยโอ้ ไปมึงไปสัมภาษณ์กันเอาเองไอ้เหี้ยขี้เกียจสัมภาษณ์กู ไอ้สัตว์ กูชีวิต เด็กๆนี่มักมีอะไรแปลกๆเว้ย เอออันนี้อันนี้ก่อนค่อยฉีด โอ้ ไงมึงเอาไปให้เมียมึงดูเลยนะ กูไม่ได้ตีแรงนะกูแค่สะกิดเฉยๆแต่เด็กมันร้องดัง มึงเขารู้เขาเห็นกันทั้งประเทศแล้วไม่ต้องอาย ร้องเป็นเด็กเลย เนี่ยที่กูบอกสมาธิเนี่ยอย่าไปสงสัยไอ้เหี้ยถ้ามันมามาเองแหละถ้านั่งสมาธิแล้วสงสัยแม่งไอ้เหี้ยไงก็ไม่เก่ง ไม่พัฒนาไอ้เหี้ยเหมือนจิตอยู่ในกะลาเนี่ย เฮ้ยดังแล้ว เชิญเดี๋ยวก่อนมึงมีอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กวะ
เด็กยังไงอะ
อ้าวไอสัตว์จำไม่ได้ มึงมีวิญญาณเด็กอะตามอยู่มึงส่งไปเนี่ยมันเด็กอะไรที่เกี่ยวข้องกับมึง มึงลองนึกดิลูกหลาน ที่เสียชีวิตเพื่อน
เพื่อนค่ะ ใช่
เพื่อนเหรอ
ใช่ที่
ทำไมวะ
ที่ว่าเพื่อนของที่ที่ที่เสียชีวิตนะคะ
เอาเหรอ เหรอ อ๋อเอาเหอะไปละนะเชิญ ไปไอ้ที่ปกติแม่งเด็กมันตามแม่มันตามมึงได้ไงวะอ้าวกูไม่รู้ขี้เกียจถามมันไป งง